ให้มันได้อย่างนี้สิ และจากนี้ไป ฉันจะจัดการกับแก โดยใช้เวลาไม่ถึงวินาทีหนวกหูชะมัดเลยหุบปากได้แล้วยายเพิงไอ้แต่ว่า ถึงจะเป็นคนแบบนี้ก็ยังรู้ว่าอะไรดีอะไรชั่ว ความชั่วก็คือ การหลอกใช้คนอ่อนแอเพื่อเป้าหมายของตัวเอง และเหยียบย่ำพวกเขายังไงล่ะ และยิ่งกับผู้หญิงด้วยแล้ว นั่นแหละคือสิ่งที่แกทำลงไป สแตนของแกไม่มีกฎหมายหรือผู้เสียหายคนไหนที่มองเห็นหรือรู้ตัว เพราะอย่างนั้น ฉันจะพิพากษาเอง ให้มันได้งี้สิ ก็จริงอยู่ที่ว่าแข็งเหมือนเพชร แต่ก็ยังแหลกได้อยู่ดี สงสัยคงเป็นเพชรที่ขาดแคลเซียมละมั้งแบบนี้ อย่าบอกนะว่าแกจะมาเป็นพระเอกแทน จะว่าไปก่อนหน้านี้แกน่ะบอกว่าไม่มีหนทางสินะ ผิดแล้วล่ะ หนทางมันเป็นสิ่งที่ต้องสร้างขึ้นด้วยตัวเอง กูโจโจทาโร่คนนี้จะเป็นคนแสดงตัวอย่างให้แกได้เห็น
รับไปดีโอ Emerald Splash จากทุกทางภายในรัศมี 20 เมตร คาเคียวอิงโนริอากิเพิ่งจะย้ายมาเรียนเมื่อวานนะครับ ฝากตัวด้วย เป็นยังไงล่ะ Emerald Splash น่ะคือการใช้ของเหลวจาก Stand ของฉัน Hierophant Green ที่เป็นรูปร่างของพลังทำลาย และมันสามารถทะลวงอก Stand ของแกได้ พลัง Stand อะไรกันเนี่ย ในตอนที่ผมถูกฝังก้อนเนื้อเข้าสู่สมองนั้น คือเมื่อ 3 เดือนก่อน ผมได้ไปท่องเที่ยวกับครอบครัวที่ลุ่มแม่น้ำไนล์ในอียิปต์และได้พบกับดีโอ
<laughs> โจทาโร่ไอ้หน้าโง่เอ้ยเป็นเพราะแกฉันก็เลยคืนชีพขึ้นมาได้แต่เดี๋ยวก่อนโจทาโร่ล้อเล่นล้อเล่นเขาแค่ล้อเล่นนะแต่เองแค่หยอกเย้ากันเล่นเฉยๆฉันตัวจริงเสียงจริงไงโจเซฟโจสตาร์เกิดวันที่ 27 กันยาปี 1920 มีเมียชื่อซูซี่คิวงานอดิเรกคือสะสมหนังสือการ์ตูนโอลี่เด็กดีของพ่อดูอยู่เฉยๆเถอะนะลูกนะงั้นก็ได้ที่โทรมาจากนิวยอร์กก็เพื่อมาพูดเรื่องนี้แหละแต่การจะอธิบายให้ฟังจำเป็นจะต้องไล่ตามลำดับไปทีละเรื่องเพราะเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับตระกูลโจสตาร์เราไอห้องแคบๆเนี่ยนะเพราะงี้แหละถึงได้เกลียดญี่ปุ่น อับดุล นี่นายทนเข้าไปได้ยังไงเนี่ยพิธีชงชาบ้าบออะไรแล้วกาแฟปรุงสำเร็จก็พอแล้วเธอทำตัวเหมือนกับเธอปกติดีแต่จริงๆคือเธอไม่ไหวแล้วแค่เห็นสิ่งที่เธอทำฉันก็รู้ได้ โอ้ no ดีนะที่เป็นมือเทียม โอ้ no ทำอะไรอยู่งั้นเหรอ ก็เมื่อกี้รถจอดอยู่นี่ไม่ใช่หรือไง เป็นแผนเด็กของฉันเลยล่ะ โจเซฟโจสตาร์ผู้นี้เคยเจอกับไอ้เรื่องแบบนี้ ในชีวิตมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง
บอกให้ผมพาหลานของคุณออกมาจากห้องขัง ผมก็เลยกะว่าจะออมมือให้เขา แต่พลังของเขาแข็งแกร่งเกินคาด จนผมจะอันตรายซะเอง จะให้หยุดไหมครับ ถ้าคุณยืนยันจะให้พาออกมา ผมอาจจะจำเป็นต้องลงมือรุนแรงในระดับที่หลานของคุณต้องเข้าโรงพยาบาลเลยนะครับ คุณโจสตาร์ครับ ผมพาเขาออกมาได้อย่างที่คุณเห็นแล้วนะครับ ฉันตั้งใจจะเอาให้ถึงขั้นหามส่งโรงพยาบาล แต่นายแข็งแกร่งเกินคาด Stand ของฉันคือ Magician's Blade แค่แท่งเหล็กอันเดียวเผาให้ละลายกลางอากาศได้ง่ายๆอยู่แล้ว
ผมกำลังตามหาชายที่ฆ่าน้องสาวอยู่ ผมไม่รู้จักหน้าของมัน แต่ว่า มือของไอ้หมอนั่นเป็นมือขวาทั้งสองข้าง ผมสาบานเอาไว้แล้ว ศักดิ์ศรีและความสงบแห่งดวงวิญญาณของน้องสาวผม จะต้องถูกชดใช้ด้วยความตายของเจ้านั่นอย่างเดียวเท่านั้น Stand ของผมจะทำการลงโทษมันอย่างสาสม นามของข้าคือชองปีแอร์โปนาเลฟ เพื่อศักดิ์ศรีของน้องสาวข้าและเพื่อความสงบสุขแห่งจิตใจของอับดุลสหายของข้า ข้าผู้นี้จะเป็นคนส่งแกไปยังหุบเหว แห่งความสิ้นหวัง
เราจะบังเอิญผ่านมาเจอสถานที่ที่เป็นอาคารที่ตั้งของดีโอที่พวกโจสตาร์ตามหาอยู่ นี่มันไม่ตลกเลยนะเว้ย เราไม่ได้เกี่ยวข้องกับผู้ชายที่ชื่อดีโอสักหน่อยนึง แค่ถูกบังคับพามาที่อียิปต์พร้อมกับพวกโจสตาร์มันก็แค่นั้นเอง ให้มันได้อย่างนี้สิ จะปล่อยให้เด็กรักหมาแบบนี้ต้องตาย ไม่ได้หรอก ให้ตายสิ ตรงนี้นะ ฉันจะเป็นคนสู้เอง
<laughs> โจทาโร่กลายเป็นแบบนี้ได้ยังไง ใช่ค่ะ ถึงพวกคุณตำรวจจะมองไม่เห็นก็เถอะ แต่หนูมองเห็นได้ชัดเจนเลย เป็นแขนอีกข้างหนึ่งยื่นมาแย่งเอาปืนไป คุณตาจะต้องช่วยลูกได้แน่นอน ออกมากับคุณตาเถอะนะ เมื่อกี้โจทาโร่ต้องกำลังคิดถึงฉันอยู่ที่โรงเรียนแน่ๆเลย รู้สึกได้เลยว่าสื่อใจกับลูกชายได้แวบหนึ่งด้วยนะ
ฉันคือเอ็มเพรสให้จักรพรรดินีไงตะแกโจเซฟก่อนอื่นฉันจะจัดเทศกาลเลือดให้แกก่อนแล้วกัน
ใหญ่ขึ้นตั้งเท่านี้เนี่ย แบบนี้ต้องเรียกว่าเกาะพ่อกิน ไม่สิเกาะแขนกินต่างหากเนอะป่าป๋าจุมิมี
แล้วสิ่งใดที่ทำให้เกิดความกลัวขึ้นมาล่ะ <laughs> มันมีความกลัวที่เกิดจากสัญชาตญาณของสิ่งมีชีวิต
เป็นนักเดินทางกันสินะคะ ถ้าหากไม่รังเกียจคืนนี้ก็ไปพักที่บ้านฉันไหมล่ะคะ
สแตนของผมคำทำนายของท็อปเทพแห่งหนังสือเป็นคำทำนายที่ถูกต้องเสมอ โอเคโอเคโอเคก็โอเค
ชื่อของฉันคือเดโวผู้ต้องสาป Stand ของฉันคือ Stand ที่มาจากไพ่เทความหมายของมันคือการถูกสาปจนจิตใจระส่ำย่ำแย่ และสุดท้ายต้องจมสู่ห้วงเหวแห่งลางร้าย ว่าแต่แกรู้ได้ยังไงว่าฉันแอบซ่อนตัวอยู่ในตู้เย็น
นี่แกโง่หรือเปล่าเนี่ย Stand ของแกน่ะไม่ใช่ Stand ที่จะสู้ได้ในที่ที่แม้แต่ตัวแกเองก็มองไม่เห็นไม่ใช่หรือไง เฮ้ยโบนาเลฟเอ๋ยต่อไปฉันจะไปขย้ำพวงสวรรค์ของแกซะตายแน่
เก็บนิ้วนั่นเอาไว้แคะขี้มูกเล่นเถอะ Stand ของฉันจะกินแกไปเรื่อยๆยิ่งกินเยอะมันก็จะยิ่งตัวใหญ่และไม่สามารถเอาออกได้ออร่าบ้านแกเซ่ฉันจะอุดปากเน่าๆของแกระหว่างที่กำลังย่อยแกอยู่เองคิดว่าหนีพ้นแล้วอย่างนั้นเหรอถ้างั้นฉันจะขอบอกอะไรหน่อยเอาอะไรแค่ขี้หูแล้วก็ตั้งใจฟังที่ฉันจะบอกให้ดีล่ะ Stand ของฉัน Yellow Temperance น่ะ ไร้ซึ่งจุดอ่อน นี่น้องชายก็บอกแล้วไงว่าอย่าไปคุยกับคนแปลกหน้านะโลกใบนี้นะมีแต่คนไม่ดีเยอะแยะไปหมด
ต้องเท่าไหร่ถึงจะซื้อล่ะ โอ้ ถ้าเกิดว่าขายราคานั้นครอบครัวของฉันทุกคนก็ได้อดตายกันพอดี ก็เพราะว่าท่านดีโอไม่คิดที่จะไว้ใจไม่ว่าจะกับใครหน้าไหนก็ตามยังไงล่ะฉันขอชีวิตของพวกนายไปแล้วนะ ชื่อของฉันคือแดน สติลลี่แดน มี Stand เป็นตัวแทนของไพ่ Lovers และอีกไม่นานพวกแกก็จะต้องเป็นเหมือนกับแม่เฒ่าเอ็นย่านั่น
แกไม่ต้องเสียใจไปหรอกฉันว่าแกควรยินดีมากกว่า เพราะเดี๋ยวจะได้เจอกันแล้วไม่ใช่หรือไงแกเองก็จะต้องตายแล้วไอ้โง่อย่างพวกแกก็จะได้อยู่ด้วยกันในโลกโน้น
เจกายนะฉันตั้งเจ้านั่นนะเป็นแค่คนเร่ร่อนที่บังเอิญเข้ามาในหมู่บ้านนี้และฉันก็แค่ใช้มีดฟันเจ้านั่นให้มีบาดแผลตรงจุดเดียวกันกับฉัน
ผมรู้นะครับว่าตึกนั่นมันอยู่ที่ไหนไม่ได้โกหกนะครับผมรู้จักตึกนั่นจริงๆจะเล่นขอกันฟรีๆแบบนี้เลยเหรอผมน่ะเป็นคนที่ชอบการพนันมากเลยไม่ใช่แค่ชอบเล่นธรรมดาธรรมดานะแต่เรียกว่าเสพติดเลยก็ยังได้
ฟังนะฉันน่ะเป็นเพียงนักพเนจรเท่านั้นฉันใช้ชีวิตไปวันๆแบบไม่สนใจอะไรและชะตาก็กำหนดให้ฉันตายข้างถนนอีกด้วยคนจากตระกูลชั้นสูงอย่างเธอเน่ะไม่ควรจะมาคิดแต่งงานกับคนอย่างฉันนะเข้าใจเมื่อไปกันเถอะ ตราบใดที่เรามีนายแฮงแมนและก็ฉันเอ็มเพอเรอร์หรือโฮฮอสผู้นี้พวกมันก็ไม่มีทางรอดไปได้โฮฮอสนั่นแหละคือชื่อฉัน ฉันก็คือผู้ใช้ Stand ที่ถือครองไพ่เอ็มเพอเรอร์ยังไงเล่า
ไม่ผิดแน่นอนครับทุกคนล้วนเป็นผู้มีประสบการณ์ที่อยู่บนเรือลำนี้มาเกิน10 ปีผมไม่รู้หรอกนะว่าทำไมคุณถึงได้จริงจังกับเรื่องอะไรแบบนี้ขนาดนั้นช่วยเกรงใจป้ายห้ามสูบบุหรี่ด้วยนายจะทำยังไงกับขี้บุหรี่และก้นบุหรี่ที่นายสูบคิดจะทิ้งมันลงไปในทะเลอันสวยงามใช่ไหมถ้าอย่างนั้นชุดเดรสสีฟ้าตัวนั้นเป็นยังไงครับจำได้ว่าเป็นตัวที่อยู่ในสุดตู้เสื้อผ้าเลย
วานิลาไอซ์เคนนี่จีแล้วก็ดาบี้คนน้อง พวกแกนี่มันโง่เง่าอย่างที่ฉันคิดไว้เลย ช่วยไม่ได้นะที่ฉันต้องหัวเราะออกมาจากท้องอย่างเบิกบานเพราะสมน้ำหน้าพวกแกน่ะบังอาจมาเรียกฉันคนนี้ว่าไอ้หน้าโง่ความแตกได้ยังไงกันความสามารถที่ไร้เทียมทานของฉัน
ก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลยนี่คะสามีฉันไปทำงานไม่ได้กลับมาตั้งอาทิตย์หนึ่งแล้วล่ะ อะไรของแกแต่แกโรคจิตตำรวจเหรอขอร้องละปล่อยฉันไปเถอะนะฉันก็แค่จะไปหาคุณพ่อที่สิงคโปร์เองฉันจะทำทุกอย่างเลยให้ฉันทำงานเถอะนะ อะไรของพวกแกน่ะยืนกันเป็นกลุ่มเอาแต่จ้องฉันอยู่นั่นแหละฉันไม่รู้หรอกนะว่าพวกแกจะทำอะไรเจ้าใช่ไหมอย่ามาดูถูกท่านแอนนะฉันจะเป็นคู่มือให้มาไฟกันมาสู้ตัวต่อตัวกันไอ้พวกห่วยแตกเอ้ย
อย่าเข้า มานะทรมานจังตอนนี้ร่างกายของฉัน มันยังไม่สมบูรณ์
ว้าวพี่คะเอาอีกเอาอีกสูงกว่านี้อีกว้าวคราวนี้หมุนด้วยค่ะ
ว้าวสวยจังเลยหนูอยากได้ร่มใหม่ตั้งนานแล้ว
ถ้าเกิดจะเอาแบบที่ฉันชอบแล้วก็มันต้องดีไซน์วิบวับแบบนี้นี่แหละเอาสีเรียบๆหรือว่าสีขาวสว่างตาดีกว่ากันนะว่าไงล่ะโรสเซสโอ้ตายจริงโจเซฟนี่คุณเองเหรอไม่ได้คุยกันนานเลยว่าแต่ตอนนี้คุณอยู่ไหนคะ <laughs> ขอให้มีความสุขนะ โจเซฟโจสตาร์บังอาจมาลูบคมกันได้ไอ้พวกสารเลวบัดซบเอ้ย
มีคนมาปลุกให้ตื่นสินะ ไอ้คนดวงดีเอ้ยลาลิฮูเอาเถอะเพราะยังไงถ้าตื่นแล้วความทรงจำมันก็จะหายไปเองนั่นแหละ เอาไว้ค่อยจัดการเจ้านั่นตอนหลับอีกทีก็ได้เอาล่ะคะเคียวอิงตาแกก่อนแล้วกันนี่คะเคียวอิงใจเย็นๆหน่อยสิเครื่องบินกำลังจะโหม่งโลกเพราะนายนะรู้ไหม
ดาบี้ ช่วยพูดกับฉันทีเถอะนะ ขอร้องล่ะช่วยพูดกับฉันพูดกับฉันที
จงบอกสิ่งที่เจ้าปรารถนามา3 ข้อชื่อของข้าก็คือคามิโอข้าอยากตอบแทนที่เจ้าทำให้ข้าออกมาจากตะเกียงได้ ถึงได้บอกว่าให้ขอพรมา3 ข้อไงล่ะพรข้อแรกของเจ้าก็คือต้องการให้ข้าตอบคำถามนี้สินะขอเรื่องไร้สาระแบบนี้จะดีแน่เหรอพรข้อที่2คือจะให้ข้าตอบคำถามนั่นอย่างนั้นเหรอจะดีเหรอที่จะขอเรื่องไร้สาระแบบนั้นเพื่อตอบแทนที่ช่วยข้าได้ออกมาจากตะเกียงไม่ว่าอะไรข้าก็ให้ได้
เกือบจะจับมันได้อยู่แล้วเชียวนะแสดงว่ายังฝึกมาไม่พอ <laughs> แมลงวันเวเว่นายเป็นเพราะเจ้าตัวนี้สินะโจสตาร์กับพรรคพวกถึงได้ตามท่านดีโอมาจนถึงดินแดนแห่งนี้ได้ออกมาจากรถก่อนที่ฉันจะโจมตีมันรู้ได้ถึงการโจมตีของสแตนฉันงั้นเลยไอ้หมานั่นเป็นตัวปัญหาอย่างที่คิดเอาไว้ตั้งแต่แรกใช้ทรายสร้างร่างปลอมอะไรนั่นให้เป็นท่านดีโอเพื่อมาโจมตีใส่ฉันคนนี้อีกนะฉันจะเตะแกให้ตายไอ้หมาระยำ
ทั้งพ่อทั้งเจ้านี่คือพวกงั่งที่สมควรตาย
ฉันเริ่มอยากจะสับแกให้ตายด้วยแล้วสิฉันชื่อชากา ผู้ใช้สแตนที่แสดงถึงไพ่ของอนูบิสเทพแห่งปรโลก ฉันมาที่นี่เพื่อเอาชีวิตของแก ไม่ใช่ทำได้แค่ฟันผ่านอย่างเดียวนะเว้ย แม้แต่ตัวเสาเอง ฉันก็ฟันได้เหมือนกัน แกจะชดใช้ยังไงอะฮะ ต่อให้แกคิดจะทำงานหาเงินมาใช้ แต่กว่าแกจะโตจะทำงาน ฉันจะต้องรอไปอีกกี่ปีละไอเด็กบ้า
พวกแกมันปัญญาเท่าหาบเบิร์ดถ้าเกิดหินกับกรวดมันเป็นแร่ธาตุพื้นทะเลเองก็ถือเป็นแหล่งแร่ธาตุขนาดใหญ่เหมือนกันไม่ใช่หรือไง นี่พวกแกไม่ได้พูดจากใจจริงใช่ไหมยะตายซะเถอะ
ผมเองก็มีนิสัยเหมือนกับพี่ที่ชอบสะสมอะไรเล็กๆน้อยๆแหม ไอการอวดคอลเลกชันที่แสนภูมิใจก็เท่ากับอยากได้คำชมกับเขาบ้างนั่นแหละครับ ต้องเอาไอ้นี่มาอวดซะหน่อยแล้ว เด็กหนุ่มชาวญี่ปุ่นเขามี IQ สูงถึง 190 ก็เลยรับมือได้ยาก เล่นเอาซะเหนื่อยมากกว่าจะชนะเขาแล้วชิงวิญญาณมาได้ จะว่าไป คิดว่าพวกคุณคงเคยเจอมาตอนสู้กับพี่แล้ว แต่ดวงวิญญาณของมนุษย์นี่มันช่างน่าประหลาดจริง ๆ
แมลงวันเวเว่ไนล์มันจะอาศัยอยู่ในลุ่มแม่น้ำไนล์ที่อียิปต์เท่านั้น แมลงวันชนิดนี้พวกที่มีลายที่ขาจะเรียกว่าแมลงวันอัสวานเวเว่ของกินสิ่งปฏิกูลและศพที่ถูกเผา ทุกอย่างล้วนถูกโอบล้อมด้วยแม่น้ำที่ไหลอย่างต่อเนื่อง แม่น้ำแห่งนี้คือพิภพขนาดเล็กที่มีทุกอย่างตั้งแต่การเกิดจนถึงการตาย สแตนของฉันก็คือเรือลำนี้ทั้งลำยังไงล่ะ พวกแกแพ้หมดรูปแล้วละ
ก่อนหักหน้าจงดูให้ดี ว่าพลังที่แท้จริงของ The World ก็คือพลัง ที่จะสามารถครอบครองโลกใบนี้ได้ทั้งใบ The World นี่ก็คือ The World ยังไงล่ะ แต่ยังไง แกที่ถูกหยุดเวลาเอาไว้คงจะมองไม่เห็น แล้วก็ไม่รู้สึกอะไรอยู่ดีนั่นแหละตายซะ คาคิวอิง ไร้ค่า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  โอ้เดินตรงเข้ามาเลยอย่างนั้นเหรอ เข้ามาใกล้ดีโอผู้นี้โดยไม่หนีอย่างนั้นเหรอโอ้โห ถ้าอย่างนั้นก็เชิญเข้ามาใกล้ซะให้พอ โจทาโร่ ขอพิสูจน์หน่อยเถอะว่าพลังของแก มันจะแน่สักแค่ไหน The World กาลเวลาจงหยุดนิ่ง เอารถบนถนนไปกินซะสายไปแล้ว แกหมดทางหนีแล้วล่ะ แต่วินาทีผ่านไปโอ้นี่ เละเป็นซากไปซะเถอะ